ngngonly Chanel ครับ ไม่มีอะไรทำฮะ เอาปืนสั้นมาเล่นกันดีกว่า
พี่เปิดกล้องยัง
เปิดแล้ว
อ่า F U C K ครับ Fuck Channel
แต่ละคน แต่ละคน แต่ละคน
สวัสดีครับวันนี้ผมมาพามารีวิว
สวัสดีครับ
อย่าให้กูได้ยินเรื่องนี้จะว่าเป็นมึงอีกนะ
พัทยามันมีอะไรดี ถ้าเต้นสามสามหนึ่งต้องทะเล
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ปืนเนี่ยก็โชว์กันสั้นๆน่ะพอทีงานอื่นเนี่ยอะไรโชว์เลยห้าหกอะไร
เออ ห้าหกห้าสี่ห้าสอง
ห้าสี่ห้าสองอะไร
ไปเอาไงดี
เหมือนเดิมอ่ะพี่ พี่ไปปูดเข้าตรงนั้นอ่ะ
เข้าบ้าน ฝาหน้ามา
ก็รู้หมดแล้ว
ใช่พี่ไปทะลุขวา
ก็รู้มุกผมหมดแล้ว
นี่เราเข้าแปะบ้านกัน
ผมมีอยู่มุกเดียว
เปลี่ยนอะไรพวกวะ โอ้โหถุงมือใหม่เนี่ยหรอ
go go go
Go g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 o entertain mode entertain mode
วันนี้เรามาเล่นๆครับ ในโหมด Entertain Mode ดูดิใครจะ Entertain ใคร วันนี้ผมเอาแต่ปืนสั้นมานะครับ เจ้าตัวนี้เป็น อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอ พี ศูนย์หนึ่งอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ของเขาฝากขายนะครับเอามาทดสอบให้ดูว่ามันใช้ดีแค่ไหนนะครับ เป็นปืนสั้นที่แต่งยาวนะครับ เชเจอปะ บ้านกลางมีบ้านกลางมี โอเคแอดจัดให้มันเหมาะกับตัวเองก่อน โดน ขอผ่านขอผ่านขอผ่าน ยังไม่ทำอะไรเลยตายห่าเวรกรรม ไป น้าออดมาขวาน้าออดมาขวา ตัวตึงไปซ้าย ซ้ายสาม เฮ้เจอกับสปีดชิบหาย ยิงมาขนาดนี้ใครจะโผล่หน้าไปรับลูก ตัวซ้ายยังอยู่ทำผมเสียจังหวะ ด็อก
ไม่เจอไม่เจอ
โอเค
ตอนนี้ไม่มีคน
เอ่อผมวิ่งขึ้นไปได้ไหม
ครับ I think ผมคิดได้นะ เอ้เร็วๆ
โอเคนะอย่า cover อยู่นะ
ไม่มีคนไม่มีคน
one two three
ครับ อีแวนไปซ้ายอีแวนวิ่งซ้าย อีแวนมาซ้าย
บ้านซ้ายบ้านซ้าย ด็อก
ครับ
come here come here
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ครับ
โอเค โอเค
นอนมานอนมา
อะไรโดนนู้นก่อนหรือเปล่าโดนนู้นก่อนหรือเปล่า อีวานเอาอีวานไปเอาเชียอีวานไม่อยู่เย้ย อีวาน you dead here
พูด
กลัว ตาลาปังตาลาปัง
ไม่ entertain
พี่โชคลูกเบอร์อะไรอ่ะ
สองห้า
ขอหน่อยนึง
โอ้โหเฮียเป็น ยูทูบเบอร์แม่งเบียดเบียนคนอื่นเขาเนี่ยมึงเอาลูกเขาทำคอนเทนต์นี่หว่าเอา
พอพอพอ
ไม่เดี๋ยวก็ไม่ได้คอนเทนต์
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ก่อน
ไอ้ลูกเลยนะ
พอพอพอ
อ่ะ
ลูกจีนไหมเนี่ยลูกจีน
ไม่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 ลูกอะไรลูกเบอร์อะไรอ่ะ
โอ้ สองห้าสองห้า
สองห้า
อ้าวไหนเราบอกเราเล่นสองศูนย์ทั้งปีอ่ะ
จบไปแล้วนะ
เอาเหรอโอ้
เออเออ
จบไปแล้ว
แล้วเขามีทำคอนเทนต์นะโอ้ยิงชิบหายหมดแล้วผมเหลือลูกเท่านี้นะครับผมจะทำคอนเทนต์วันนี้โอ้โหเล่นมาทั้งเกมเลยเฮีย
Stand by ครับ
แทนที่จะถ่ายอย่างนั้นอ่ะต้อง
ลืม
บล็อกหน่อย
ถ่าย
ลืมหยิบยืมหยิบหยิบลูกสิบสามปีไว้ดู
โอ้ใช้มาใช้มาจะหมดขวดแล้วนะผมจะทำคอนเทนต์เหลือเท่านี้ครับ
ไม่ วันนั้นมาเอาแค่เอามาแค่นั้นมันเอามาแค่นั้นเลยเอาโถหมดเลยคุย ไปเลยไปเลยไปเลย ตรงกลางมีไหม ตรงกลางมีไหมโอ้ยนอนอยู่กลางโอ้ย นอนอยู่กลาง นอนอยู่กลาง โอ้ยโดน
โอ้โห แล้วระเบิดเต็มตีนนะพี่มาดูไหน พี่อยู่นี่เหรอ
อยู่นี่อยู่นี่
แล้วเข้าเต็มตีนเลยวะ
ไอ้เหี้ยใจเนม
ผมยืนอยู่เยอะเต็มตีนเหมือนเหมือนเหมือนปลาเข้ามาจากมุมนี้เลย ยัดใส่ตีนผมเลยอ่ะ
ไอ้ ไอ้ดอกแรกที่ยิงมาไอ้บอกโดนปืนอ่ะกูอยู่นี่
ก็น่านาดีผมรู้แล้ว ก็แม่งโดนเต็มปืนเลยมือผมอยู่อย่างเงี้ย
กลางมี
ตรงไหน
ในบ้าน
ในบ้านเล็กๆเนี่ยเหรอ
ใช่
ดูเลยเลยอ๋อบ้านที่มีบันไดนะ
ใช่
โอเคโอเคดูไว้นะ
ทางขึ้น ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่ง
ตรงไหน
ซ้าย สองสอง อีกคนนึงวิ่งไปทางนี้ อีกคนนึงอยู่หลังสุดนู่น
โอเคโอเคโอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาไหนอะมามาถึงไหน
มาทางนี้มาทางนี้มาแล้ว เดี๋ยวดูอีกทีครับเดี๋ยวนะพี่ ในบ้านมันแคมป์อยู่ในบ้านตรงกลาง
ในบ้านตรงกลาง ยิงมาจากซ้าย
พี่มันทางขึ้นอ่ะ
อืมอืมอืมโอเค
ทางขึ้นทางขวา
มีคนยิงมาจากซ้ายเว้ย
ขวาที่สองขวาที่สอง เดี๋ยว แถวรถบัสแถวรถบัส
โอเค
ไปคน
เชปะเช
เฮ้ยนี่มีมุมสุดอยู่ มุมสุดอยู่ลองดูดิ
ลองดู ลองดูเลยเหรอ
เออลองดูลองแอบดู ข้างหลังใครวะน่ะ ใครก็อยู่บนหลังคา
ฮะ
บนหลังคา
โอ้ย หลังคา โหอยู่ข้างบนเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยดอทหาย เฮ้ยดอทฐานหมด ไอ้เฮียไม่โดนจริงเหรอวะเออ มันมีสองคนนะเราขึ้นไปเสียเปรียบนะ โอเคได้อีวาน ลูกน่าจะหมดแล้ว เปลี่ยนปืนกัน อ้าวน้าออดไปแล้วเหรอ น้าออดโดนไปแล้วเหรอ โอ้โห ผมมีแต่ปืนสั้น เรามีแต่ปืนสั้น
กลางกลางกลางระวัง
มาแล้วนะมาแล้วนะเปา เฮ้ทำไมแก๊สออกเบาจัง บ้านกลางบ้านไม้เหรอพี่
ซ้ายซ้ายมือซ้ายมือพี่ซ้าย
น้องออดอยู่ขวาหลังอยู่ในบ้านอ่ะ โอ้ย ไอ้เหี้ยโผล่มาได้เดียวเอง โดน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  ไอ้เหี้ยมือแต่ยืนเหม่อเหม่อยืนมองมองเหม่อเหม่อไม่เห็นจริงๆเดินเดินเดิน